สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกันเธอกับฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้แม่ครูจะสอนเรื่องสะระอูก่อนจะเข้าสู่บเรียนเรามาร้องเพลงเปิดสมองกันก่อนดีกว่าด้วยบทเพลงปูอยู่ในรูนะคะของตาแม,ม่ครูนะคะ ปูเอ้ยปูมันอยู่ในรูมันทาอะไรปูเอ้ยปูมันอยู่ในรูมันทาอะไรเอานิ้วแย่ลงไปเอานิ้วแยงลงไปปูตบใจหนิบอยู่ทันทีสนุกไหมคะเยกสนุกนะคะ เราจะเข้าสู่บทเรียนสระอูกันเลยนะคะเราจะดูรูปภาพดูภาพแล้วอ่านเป็นคำนะคะดูภาพที่หนึ่งเลยค่ะภาพอะไรคะเก่งมากค่ะภาพปูอ่านสะกดปออูปูนะคะภาพต่อไปค่ะภาพงู งออูงูต่อไปค่ะภาพเก่งมากค่ะเด็กๆภาพหูหออูหูนะคะภาพต่อไปค่ะภาพคนกำลังทำอะไรเอย่ยคนกำลังถูนะคะออูถู ต่อไปค่ะภาพอะไรเอ่ยภาพงอูงูนะคะหลังจากนั้นเมื่อได้คําแล้วนะคะเรานำคําเหล่านี้ไปประสมกับคําอื่นๆก็ได้นะคะไปผสมกับคําอื่นเช่นคําว่า ปูะสมกับคำว่านาก็จะเป็นปูนาคำว่าปูะสมกับคำว่าชาก็จะเป็นบูชาคำต่อไปค่ะคำว่าชูประสมกับคำว,ว่ามือก็จะเป็น,ปน ชูมือนะคะเด็กๆห้าคำว,ว่าถูถออูถูประสมกับคำว,ว่าพื้นพออืนอพื้นไม่โหพื้นคำใหม่ที่ได้ก็คือถูพื้นนะคะเห็นไหมคะเมื่อเรานำคำมาประสมกับอีกคำหนึ่งแล้ว มันก็จะมีความหมายเปลี่ยนไปนะคะเราได้คำใหม่และความหมายก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะเด็กๆเช่นคำว่าถูกับคำว่าพื้นประสมกันก็จะเป็นถูพื้นนะคะเมื่อเราได้คำใหม่แล้วเราจะนำคำใหม่เหล่านี้มาแต่งประโยคกันนะคะเด็กๆเราก็ จะได้ประโยคดังต่อไปนี้อ่านตามแม่ครูนะคะตาชูมือประโยคก่ับไปค่ะแม่ถูพื้นต่อไปค่ะน,น้องถือ น้ค่ะแม่ถูขานะคะเด็กๆสำหรับสระอูเอาไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าลงต่อไปพบกันใหม่สวัสดีค่ะเด็กๆแบบาย